สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกท่านครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน FC ทุกๆ ท่าน
เข้ามาใกล้ๆ ก่อน
ครับ <laughs>
นะครับ ผมสายัณห์วันรุ่ง มื้อนี้บ่ได้ถ่ายทอดสดคือเก่า เป็นวันที่ 1 เป็นวันแรกของปีนะครับ ก็เลยอยากมาอวยพรให้พี่น้อง FC ของผมนะครับ เอาสาธุเด้อ มื้อนี้เป็นปีใหม่ ปีเก่าหมดไป ปีใหม่เข้ามามื้อแรกนะครับ พี่น้อง FC ที่ติดตามผมอยู่นี่ตั้ง 500,000 กว่านะครับ ผมสายัณห์วันรุ่งกับน้องเฮงๆ ขออวยพรให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข สู่คู่สู่คน คิดสิ่งใดให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา คิดสิ่งใดให้สมดังใจนึก ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้โชคดีตลอดไปตลอดปีนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน เลขก็ให้ถืกซะมื้ออื่นนี่ ผู้ใดบ่เคยถืกเลขก็ให้ถืก ผู้ใดบ่เคยหมดหนี้ก็ให้หมดหนี้ ผู้ใด อะไรอีกลูก
อันที่
ขอให้มีคนฮักคนหุ้มคนหอม ขอให้มี ใช่ล่ะ
<laughs>
มีมั่งมีเงินล้าน
ใช่ครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้รวย แล้วก็เปิดโชคเปิดลาภนะครับ
เปิดฟ้าใหม่แล้วก็ขอให้เปิดชีวิตใหม่ ให้พบแต่สิ่งดีๆ งามๆ สิ่งใดบ่ดีบ่งาม ขอให้มันหมดไปแต่นำปีเก่าเด้อ สาธุ ขอให้พี่น้อง FC มีแต่คนสุขภาพแข็งแรง ไปไสมาไสเดินทางตลอดปลอดภัย มันเป็นจั่งซั้น ขอบคุณที่ติดตามสายัณห์วันรุ่งกับน้องเฮงๆ ตลอดมานะครับ สองพ่อลูกนี่แหละ โอ้ย โอ้ย เห็นอะไรนี่ ดูหน้าเป็นอะไรนี่ เป็นหน้าเป็นบ่าวเหรอ
ครับ
มีการมีงานพี่น้อง ก็ขอ อยากได้สายัณห์กับเฮงๆ ไปร้องเพลงสู่ฟัง ไปเสพไปงาน ไปเสพไปงาน โอ้ แต่มีคนไทยฟังเด้ อยากจะให้ไปร้องในงาน บุ้ย เอาพูดสิ คนพูดไทยเป็น
ก็
ให้ติดต่อ
ให้ติดต่อเบอร์ 0844202784 ครับ
084
420
2784
ครับผม
เออ นั่นล่ะ
สามารถติดต่อได้นะครับ
ติดต่อได้ตลอด มีเบอร์นี้เบอร์เดียว เพราะว่าพี่น้องเพิ่นมา เฮาก็ออกจากกันเดี๋ยวนี้ ก็เลยบ่ได้ไลฟ์สด บ่ได้ร้องเพลงสู่ฟัง เอาร้องจักท่อนซะลูก
<laughs>
ร้องท่อนหนึ่ง
เห็นพ่อนั่งเศร้านั่งเหงาคนเดียว ข้าวปลาบ่เหลียว ไม่ยอมอยากกินเลยหนอ แล้วพ่อเป็นหยัง คือจั่งบ่ซื่นอีพ่อ หลายเทื่อแล้วหนอ เห็นพ่อมันเหนื่อยเวลา
นั่น และเหลียวเบิ่งเมียเนาะเขานั่นคืออวบอันใส่สายเดียว เมียเจ้าของเพิ่นเหี่ยว นอนตาเหลี่ยมมองๆ สายสิญจน์คล้องละอยู่คอ จ่อยกะจ่อยกะดอ จ่อยกะจ่อยกะดอ กะย้อนลาวบ่เนาะเมีย มีแต่แนวสำแดง ถืกกินแฮงกะเซล้ม ถืกกินหยังเอ่ย กะเซล้มสันตัว เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง โชคดีสุขุสุขคนครับ ปีใหม่แล้ว
บ๊ายบาย